สวัสดีค่ะเราก็ไม่ได้ Facebook Live หลายวันแล้วนะฮะก็วันนี้ ก็มาคุยกันหน้าเรือนจำแต่ว่าเนื่องจากแดดมันไม่ให้ก็ไม่จำเป็นต้องเห็นเรือนจำก็ได้นะมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ควรจะต้องถ่ายกับมันบ่อยๆนะก็วันนี้ก็มาเล่าข่าวให้ พี่น้องประชาชนที่ ไม่ได้มีโอกาสมา รู้เรื่องมามาพบไม่ได้มาเยี่ยม คือจริงๆมันก็เยี่ยมไม่ได้แต่ว่าเราได้ประสานกับทนายดังนั้นก็มารับข่าวโดยตรง ครอบครัวที่มาเนี่ยก็มา มารับฟังเพื่อประสานกับทนายเกี่ยวกับเรื่องคดี งั้นก็จะเริ่มด้วยว่าวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และสามสิบเอ็ดของเดือนนี้ จะมี คดีปีห้าสอง ซึ่ง แกนนำสี่ท่านเนี่ย จะต้องไปที่ศาล ดังนั้นก็ใครที่อยากจะเจอ ตัวในสภาพของแกนนำซึ่ง พูดง่ายๆว่าเป็นนักโทษอะอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย แล้วก็มา ในคดีก็ไปพบที่ศาลอาญาได้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม นะสี่วันในเดือนนี้ แล้วพอกลับมาเขาก็ต้องมาเข้า กักตัวสิบสี่วันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะดังนั้นก็เรียกว่าเขาคงอยู่ในแดนสองตลอดเวลา ทีนี้ที่เราประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ก็คือว่า คนที่มาหรือคนที่ อยู่ที่อื่นที่ไม่ได้เยี่ยมเนี่ย จะติดต่อ กับ ทาง แกนนำในเรือนจำอย่างไรเขาก็บอกว่า ส่งจดหมายนะคะ ถึงแกนนำเนี่ยความยาวไม่เกินสิบห้าบรรทัด นะหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นั่นข้อที่หนึ่งถัดมาก็ให้ใช้ถ้อยคำสุภาพ ไม่รุนแรงไม่หยาบคายคือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปด่าใครใส่ในนั้นน่ะไม่มีประโยชน์อะไรนะ แล้วก็ดีไม่ดีก็คือไปไม่ถึงมือ นะก็คงไม่ต้องหวานหยดย้อยแต่ไม่ต้อง ด่าใครรุนแรงประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เลขที่ ส่งมานี่ถ้าพูดถึงอยู่ที่อื่นนะฮะ แต่ว่าถ้าคนที่มาที่นี่ก็มาหย่อน มาหย่อนที่นี่ได้เลยที่ตู้เนี่ย จะถึงมือแกนนำเร็วมาก วันเดียว แต่ว่าถ้าส่งมาจากต่างจังหวัด ก็หมายเลขสามสิบสามเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแขวงลาดยาวจตุจักรกทม หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ให้ระบุชื่อนามสกุล แต่แต่เพื่อความประหยัดพลังงานก็ใส่ชื่อหมดเลยก็ได้นะคะใส่ชื่อคุณณัฐวุฒิคุณหมอเหวงนะคุณวิภูแถลงคุณวีรการ นะก็จะได้อ่านด้วยกันทั้งหมดอันนี้ก็เป็นการเยี่ยมเยียนอีกแบบหนึ่ง แล้วก็พี่น้องหลายคนก็เรียนกับดิฉันว่าเขานัดจะมา กันเรียกว่าทุกวันหรือเกือบทุกวัน แล้วก็จะมานั่งเขียน มีกิจกรรมที่เขียนนะแล้วเราก็ถ่ายรูป แล้วรูปที่ถ่ายร่วมกันแล้วก็ มันเหมือนสมุดเยี่ยมนะคะสมมติว่ามีคนป่วยหนักก็มีสมุดเยี่ยมอันนี้ก็คือเป็นจดหมายเยี่ยมเยียนเนี่ย ก็จะมีรูปด้วย ที่ถ่ายแล้วก็ส่งที่นี่มันจะเร็วมากแล้วเราก็จะได้พบปะกันซึ่งตัวดิฉันเองก็ต้องขอบคุณนะฮะ พี่น้องประชาชนซึ่ง ส่วนหนึ่ง นะฮะก็เรียกว่า เขียน คือเราพบในในการสื่อสารโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากที่ให้กำลังใจ นะให้กำลังใจแกนนำทั้งสี่ท่านที่อยู่ใน ที่ถูกตัดสินคดีไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ นั้นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะเพราะว่า หลายคนแน่นอนก็มีความเจ็บแค้น มีความเสียใจ แต่เรียนก็อยากจะเรียนว่า มันก็คือวิถีของการต่อสู้ เขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ถ้าจิตใจเขายังต่อสู้ อันนั้นก็เป็นเวทีการต่อสู้อีกเวทีหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าลงทุน ด้วยอิสรภาพ เสรีภาพลงทุนด้วยสุขภาพ เพราะนั้นเรียนก็ถึงได้เรียนกับเขาคุยกับพวกเขาว่า คือฝากผ่านไปทางทนายว่าขอให้ทุกคน ปฏิบัติตัวให้แข็งแรง ก็คือให้สุขภาพดี นะเพราะว่าที่นั่นก็เป็นเวทีการต่อสู้ เราอยากเห็นเขาออกมาด้วยสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีแข็งแรง นะเพราะว่า ฝั่งที่พูดตรงๆว่า อยากจะกำจัด พวกเรา ก็คงอยากเห็นพวกเราที่ถูกลงโทษไปแล้วเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยพูดง่ายๆว่าให้เจ็บป่วยตายคาคุกไปหรือยังไง ดังนั้นมันก็เป็นเวทีการต่อสู้ทุกคนต้องเข้มแข็ง นะเหมือนกันพวกเราทุกคนอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะก็อายุมากแล้วนะแต่ว่าพวกเราทุกคนก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่า ทั้งเขาและเราที่อยู่ในเรือนจำและนอกเรือนจำก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แต่กำลังใจที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดในทัศนะของอาจารย์ธิดาก็คือว่า พี่น้องเรายังมีจิตใจ ต่อสู้ ยังมีความเหนียวแน่นในเรื่องอุดมการณ์ แล้วก็ยัง ปรารถนา ที่จะเดินไปในอยู่เส้นทาง ที่จะต่อสู้ให้ประเทศนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนแท้จริงไม่ใช่ปลอมๆอย่างที่เป็นอยู่อย่างนี้ เรนเคยพูดว่าความยุติธรรม มันไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์ มันไม่ใช่ว่าถ้าหากว่า ทั้งความคิดทั้งกฎหมายเนี่ย เขียนมาให้คนเท่ากันทุกคน เช่นนั้นเนี่ยความยุติธรรม ก็จะเป็นความยุติธรรมของคนที่เท่ากันทุกคน และนั่นก็คือต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ตราบเท่าที่ระบอบการเมืองการปกครองมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงตรงข้ามคนที่เรียกร้องแบบนี้กลายเป็นปฏิปักษ์ ต่อระบอบการเมืองที่เป็นอยู่ ดังนั้น ชะตากรรมต่างๆมันก็ต้องเกิดขึ้น เพราะนั้นคุณจะมาเรียกร้องความยุติธรรม กับระบอบที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนมันเป็นไปไม่ได้ เราเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นเช่นนี้เอง นะเพราะนั้น นี่คือวิถีของการต่อสู้ จะอยู่ในเรือนจำอยู่นอกเรือนจำ มันก็ต้องเป็นเช่นนี้ก็นั่นก็คือ เส้นทางการต่อสู้ของประชาชนนั้นยังดำเนินและยาวไกล นะถ้าเราท้อถอยว่า ทำไมมันไม่มีความยุติธรรมความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเป็นสังคมที่คนเท่าเทียมกันดังที่ดิฉันพูดแล้ว เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ทุกที่ก็คือ สถานที่เวทีการต่อสู้จะอยู่ในคุกอยู่นอกคุกก็ตาม เพราะนั้นดิฉันก็อยากจะเรียนว่ากำลังใจ ของคนในเรือนจำกับคนนอกเรือนจำก็คือคนในเรือนจำยังแข็งแรงยังมีจิตใจต่อสู้คนนอกเรือนจำ ที่อยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามีเสรีภาพ เต็มที่นะ ใครไปทำอะไรก็ได้ยินว่า มีหมายเรียกเป็นแถวเลย นะ แต่ที่สำคัญก็คือ การต่อสู้ต้องไม่ลดละเหมือนที่มีคนกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าวิ่งไม่ได้ เราก็จะเดิน เดินไม่ได้เราก็จะคลาน นะ นะคลานไม่ได้ก็ยังต้องพูดตรงๆว่ากระเสือกกระสนคือทุกอย่างต้องทำเพื่อเดินไปข้างหน้า นะและไม่หยุดยั้งเราก็สามารถส่งเสียงได้ ดังนั้นใครคิดถึงพี่น้อง นะแกนนำในเรือนจำก็มีหลายคนไม่ใช่สี่คนนะคะยังมีคุณพายัพอยู่ มีคุณพิเชษอยู่ที่นี่นะแล้วก็ ดูเหมือนจะจ่าประสิทธิ์ก็ยังอยู่ด้วย นะก็ อย่างน้อยก็ระบุชื่อเท่าที่พวกเราจำได้ไปก่อน แล้วเราก็จะแจ้ง ให้ทราบอีกที นะก็เขียนจดหมายมาได้แล้วเราอาจจะจัดกิจกรรมนั่งเขียนจดหมาย นะแล้วก็ถ่ายรูปกันไปลง นะเพื่อที่จะ ให้รู้ว่า เรายังอยู่ คนเสื้อแดงและนปช ยังอยู่ อยู่เพื่อสู้และเดินหน้าต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ